เอาเลย สวัสดีครับพบกับบ่าวแทนนะครับผมฟอร์ดพระนคร Channel นะครับผมวันนี้จะพามาเขาเรียกว่าชมโปรโมชั่นและแคมเปญของฟอร์ดของเรานะครับผมคันนี้นะครับผมด้านหลังผมนี่จะเป็น Open Cab นะครับผม เขาเรียกว่ารุ่นของเขานะครับผมเป็น XL Plus นะครับผมเป็นเกียร์ manual นะครับผม6 speed นะครับผมเครื่องยนต์ 2.0 นะครับผม170 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับผมราคาของเขาเบาๆมากครับผม 707,000 บาทนะครับผม สำหรับรุ่นนี้ครับผมโปรโมชั่นของเรานะครับผมดาวเริ่มต้นนะครับผม 69,000 บาทนะครับผมผ่อน 84 เดือนอยู่ที่ 9,000 XX ของเรานั่นเองนะครับผม สำหรับจัดแต่งแบบนี้เขาเรียกว่าแต่งตามโปรนะครับผมลูกค้าสามารถเลือกโปรโมชั่นตามความชอบของเราได้นะครับผมสำหรับคันนี้ที่ผมรีวิวเนี่ยดาวเริ่มต้นเลย 69,000 บาทครับผมผ่อน 84 เดือน 9,000 XX ครับผมจะแต่งแบบไหนสวยๆงามขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันครับผมเชิญเลย ยิงเจ็บ